สำหรับมือใหม่ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ วันนี้ผมมีลูกป้อนซันคอนัวและเซเนกัลมาให้ทุกคนได้ดูอีกด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงอย่างเช่นเนี่ยเมาดิฟลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะกัดอันนี้ก็เป็นนกฝึกเลื่อนขั้นมาเป็นนกฝากแล้วนะครับเมาดิฟเป็นนกขี้ดื้อเดี๋ยวผมจะ ไปเปิดซันเดี๋ยวเอาเมาดิฟไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับไม่ให้เขามาอยู่ใกล้ลูกป้อนนะครับใช่ไหมเมาดิฟ เมาดิฟจะกัดลูกป้อนใช่ไหมเนี่ย ทุกคนอันนี้ก็เป็นเจ้าเซเนกัลของที่เราเพิ่งไปรับมานะครับ คือสวยมากๆเลยทุกคนเห็นไหมถามว่าเขายังกลัวอยู่ไหมก็กลัวนะครับ อยู่กับเราได้ประมาณสัก2 วันแล้วนะครับ ยังไม่ถึง 3 วันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ยังตัวเด็กอยู่นะครับ แต่เรามีลูกป้อนซันคอนัวที่เด็กกว่านี้นะครับ เราก็จะมาป้อนอาหารให้ทุกคนดูทุกคนดูเซเนกัลเขาไม่ได้โชกอะไรแรงถึงจะตัวใหญ่ แต่เขาจะไม่โชกหรือไม่ทำอะไรแรงนะครับ ทุกคนเป็นดั่งที่ทุกคนเห็นนี้ อย่าพยายามจับปากนกบ่อยนะครับ อันนี้เป็นเซเนกัลนะ ที่ร้องเสียงดังอยู่นี้จะเป็นซันคอนัวนะทุกคนซันคอนัวนี้มีผู้ปกครองแล้วเซเนกัลก็มีผู้ปกครองแล้ว อันนี้ที่เราขังรวมคือจะเป็นคอกเดียวกันและอีกหนึ่งตัวไม่ใช่จะเป็นตัวกลางนะครับ จะไม่ใช่ก็อันนี้ 3 ตัวมาด้วยกันนะครับ ก็เราจะดูแลในการป้อนทั้งตัวนี้และ ซันคอนัวและเซเนกัลนี้ไม่ใช่นกเลี้ยงฝึกนะ แต่จะเป็นนกเลี้ยงไซส์นะครับ แต่เลี้ยงไซส์นี้ผมก็จะฝึกให้เขาเดินมาขออาหารกับเราด้วยนะครับ ทุกคนดูน่ารักมากเลยหัวดำๆอยู่ตัวเดียว <laughs> เห็นไหมทุกคน เขาก็จะแทะตะกร้าเดี๋ยวจะให้ดูซันคอนัวซันคอนัวนี้จะมี 3 ขนาดจะมีขนพายจะเข้าขนคุมจะเป็นตัวนี้ ส่วนขนหนามจะเป็นตัวนี้ ขนพู่กันจะเป็นตัวนี้นี่นะครับ ขนพู่กันจะเป็นตัวนี้ เลี้ยงไซส์ซันคอนัวราคาจะอยู่พื้นฐานเลยนะครับ อยู่ที่ 2,500 นะครับสำหรับลูกป้อนซันคอนัวเผื่อใครสนใจ อยากจะให้ผมเลี้ยงคือเดือนหน้าผมจะไม่รับแล้วนะครับ เพราะว่าจะใกล้สงกรานต์แล้วก็จะรับแค่เดือนนี้ถ้าเป็นต้นเดือนหน้าไม่เกินวันที่ 10 ผมถ้าใครอยากได้เลี้ยงให้เลี้ยงซันทำไซส์ให้ก็สามารถทักมาได้ แต่ถ้าเป็นหลังจากนี้ก็น่าจะไม่ได้รับแล้วนะครับ นี้ก็วันเสาร์นี้ก็จะไปส่งผู้ปกครองนะครับ คนไหนที่เลี้ยงทำไซส์กับผม ผมรับประกันเรื่องสุขภาพให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าอยู่กับผมนี้คือถ้าป่วยเป็นอะไรผมดูแลรักษาให้ แต่ถ้าไปอยู่กับผู้ปกครองก็1อาทิตย์ในการปรับตัว ถ้า1อาทิตย์นั้นในการติดเชื้อหรือเป็นอะไรอ่ะ ผมรับประกันให้อยู่แล้ว แต่ถ้าป้อนอาหารสำลักหรืออะไรที่เกิดจากตัวผู้เลี้ยงทำหลุดมือหรือขาหักแขนเฮ้ยขาหักปีกหักนั้น ผมก็ไม่ได้รับผิดชอบให้นะครับ เป็นประมาณนี้เลยน่ารักมากๆเลยทำไมถอยไปไกลจังเลยถอยไปไกลจังเลยครับไหนขอดูหน่อยเร็วมา โอเคเนี่ยครับทุกคนสวยมากๆเลยนะทุกคนดู โอเค เดี๋ยวเราจะไปชงอาหารนะครับ อันนี้คือยังไม่ชงอาหารนะครับ คือร้องลั่นบ้านแล้วนะทุกคน ส่วนเซเนกัลของเราอยู่ตัวเดียวนะครับ เลยให้อยู่ในตะกร้าไปก่อนนะครับ อันนี้คืออยู่เยอะที่จะให้อยู่เยอะคือผู้ปกครองอยากให้เขาเป็นนกรุ่นที่จะอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มนะครับ ก็จะเอาเลี้ยงรวมตอนแรกว่าจะเลี้ยงแยกผมก็ได้ซื้ออะไรมาใส่ให้จะเป็นพวกนี้คือจะกันขาเขาหลุดลงไปและเพื่อนเหยียบขาหักได้นะครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นกรงแบบนี้ด้านล่างเวลานกเหยียบอ่ะซึ่งเป็นลูกป้อนแบบนี้อันตรายมากๆเราถึงซื้อที่เป็นที่รองแบบนี้นะครับ ที่จริงหาซื้อได้ทั่วไปนั่นแหละเอามาลองเพื่อที่จะให้นกของเรายืนได้ ขาจะไม่เบียดกันหรือในส่วนของการเหยียบกันลงจนขาหักนะครับ เดี๋ยวตัวผมเองจะปิดไว้ก่อนนะครับ เป็นประมาณนี้เลย ส่วนเซเนกัลทุกคนน่าจะอยากเห็นก็ให้ดูแล้วก็ถือว่าโอเคมากๆสวยและตัวใหญ่กว่าซันนะครับ ทุกคนเห็นไหมเขาจะตัวใหญ่กว่าซันมากๆ และราคาในส่วนของการฝึกเลี้ยงไซส์นี้จะอยู่ที่ 5,000 ครับส่วนตัวผมจะเก็บอีก 500 ก็จะเป็น 5,500 เป็นประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเราจะไปป้อนอาหารกันเลยนะครับทุกคนสายพันธุ์แรกที่เราจะป้อนจะเป็นซันคอนัวนะครับ เราจะป้อนทีละ2ตัวนะ ตอนแรกผมว่าจะเอาออกมา4ตัวพร้อมกัน คือน่าจะป้อนกันไม่ไหวนะครับในการยืน อันนี้คือเราจะป้อนที่ยังไม่ได้ให้เขาเดินตามนะ แต่พวกนี้เขาเดินตามอยู่แล้วว่าเขาค่อนข้างที่จะ มีปฏิกิริยาในการกินเยอะมากๆนะสำหรับนกแก้วซันคอนัวนะครับอันนี้ที่ผมจะเอาออกมาป้อนให้ทุกคนดูจะเป็นประมาณนี้เลยครับ คือเราจะเอาตัวที่โตออกมาป้อนก่อนนะครับ เพราะว่าตัวที่โตเขาจะโชคแรงกว่าตัวน้องอยู่แล้วนะครับ แต่ทางนี้ก็ระวังตกด้วย ผมว่าจะเอาวางไว้ที่พื้นนั่นแหละ แต่พื้นก็กล้องเรามันไม่เห็นนะครับ ก็จะป้อนตัวละ 1 ml ไปก่อนนะครับ แล้วก็ 1 ml น่ะเราไม่ได้ฉีดลงครั้งเดียวนะครับ การที่เราฉีดลงครั้งเดียวอ่ะจะทำให้ลูกนกสำลักได้นะครับ แต่วัยนี้นี่แหละวัยนี้แหละที่จะสำลักบ่อยมากๆว่าเขาจะทั้งร้องทั้งกินไปด้วย เราก็ต้องระมัดระวังเขานะครับ โดยที่เราจะประคองหัวเขาไว้นะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย แต่อันนี้คือผมก็อาจจะรีบป้อนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ายังมีอีก2ตัวข้างหลัง แล้วก็มีกรีนชีคด้วย แล้วก็จะเป็นเซเนกัลต่อนะครับ เราป้อนช้าไม่ได้ แต่ในการพูดคุยเราสามารถพูดคุยกันได้อยู่แล้วนะครับ ในการป้อนก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปว่าต้องระวังให้มากที่สุดสำหรับวัยนี้ อาจจะเกิดการสำลักได้ก็ถ้าเขาทั้งร้องทั้งโชคอ่ะเราจะหยอดทีละนิดหน่อยนะครับ เป็นดั่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นประมาณนี้เลยครับ แต่ทั้งนี้ถ้าป้อนแบบอยู่สูงแบบนี้ก็ระวังหน่อยเผื่อเขาอาจจะตกลงได้นะครับมา โอเคครับโอเคเก่งมากๆเลยเขากินเก่งมากๆเลยนะทุกคน4ตัว สำหรับซันคอนัวเสียงร้องไม่ต้องพูดถึงเลยครับซันคอนัวร้องเสียงดังอยู่แล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละระวังไว้ ในการเลี้ยงซันคอนัวก็ต้องมีพื้นที่หน่อยเขาอาจจะร้องไม่อาจจะหรอกทุกคนเราคือร้องเสียงดังอยู่แล้วเสียงดังตั้งแต่เป็นลูกป้อนเลยนะครับแต่เขาจะเลี้ยงง่ายหน่อยในส่วนของตัวไหนที่แบบเล่นกับผู้เลี้ยงเยอะ มีปฏิกิริยากับเราดีนั่นแหละจะฝึกง่ายมากๆครับแต่ถ้าตัวไหนแบบไม่ได้ป่วยนะแต่บางตัวอาจจะมึนแบบยืนอยู่เฉยๆอ่ะจนกว่าเราจะไปป้อนเขาอ่ะเขาถึงจะมาหาเราอันนั้นคือจะฝึกยากแต่ถ้าเป็นประมาณนี้เราจะรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรและในการกินเขากินดีไหมเนี่ยทุกคนเห็นไหมสังเกตดูนะครับ ตัวผมเองก็จะไปป้อนถ้าไปส่งเนี่ยส่ง4ตัวผมก็จะไปป้อนให้ผู้ปกครองดูด้วยแล้วก็ให้ผู้ปกครองป้อนตามผมนั่นเองทุกคน คือในส่วนของตรงนี้เราจะได้ดูว่า ในการป้อนจะเกิดการสำลักไหมหรือสามารถควบคุมได้ไหมเราถึงจะ รู้ในส่วนของการเลี้ยงดูไม่ว่าจะเป็นการย้ายมือของคนป้อนนะครับ เราก็ต้องดูด้วยเพราะทั้งนี้ในส่วนของลูกนกถ้าจะแข็งแรงขนาดไหนถ้าเกิดการสำลักขึ้นมานั้นคือเสียชีวิตได้เลยนะครับแล้วก็การป้อนอะไรต้องสะอาดอยู่ตลอดเวลาเช็ดปากเช็ดอะไรเขาด้วยนะครับถ้าเราไม่เช็ดจะเกิดการ หมักหมมของตรงนี้ของเศษอาหารนะอาจจะเกิดเชื้อราได้นะครับแต่ทั้งนี้เราต้องป้องกันไว้ก่อนดีกว่ามาแก้ทีหลังนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ๋อใจเย็นๆไม่เอาไม่กัดปีกเพื่อน ในการป้อนนี้ไซส์นี้ยังจะอยู่ที่ 6-7 ml นะครับจะไม่ป้อนถึง 10 นะบางคนอาจจะป้อนถึง 15 แต่ส่วนตัวผมแล้วจะไม่ป้อนขนาดนั้นเพราะในการย่อยของลูกนกถ้านกย่อยดีก็ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงป้อนครั้งนะครับแต่ทางนี้เราสามารถเลทได้นิดหน่อยนะครับโอเค กระดาษเช็ดชู่เราควรมีตลอดเวลานะครับในการเช็ดในการทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นไซลิงในระหว่างดูดหรือก่อนเข้าไปดูดอาหารนะครับเนี่ยเป็นประมาณนี้เลยอาหารอันนี้ก็หลอดสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะป้อน กับเจ้า2ตัวนี้ก็ถือว่ากินเยอะเหมือนกันนะครับมา ขอดูหน่อยเร็วโอเค เก่งมากๆอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ2ตัวคือเราจะจับดูกระเพาะพักอาหารจะต้องจับได้ด้วยนะครับจะไม่ตึงนะทุกคนเห็นไหมโอ้ห้ามโชกปากกันเนี่ยทุกคนเห็นไหมจะไม่ตึงนะครับอันนี้เดี๋ยวเราเอาตัวเล็กมาไซส์เล็กกว่านี้มาให้ทุกคนได้ดูนะครับถ้าลูกป้อนเขาได้นอนนะทุกคน คือเขาจะเหยียบเพื่อนเพื่อที่จะเอาตัวเองมุดลงไปใต้ปีกของเพื่อนหรืออะไรอ่ะลองสังเกตดูนะถ้าใครเลี้ยงเยอะๆนะครับ เนี่ยเราป้อนเสร็จเราอันไหนที่หกเราต้องเช็ดนะครับ เป็นดั่งที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่โอ้อย่าเหยียบเพื่อนดิเดี๋ยวเพื่อนตกเดี๋ยวเพื่อนตกเดี๋ยวเพื่อนตกโอเคมายืนอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวเพื่อนตกใจเย็นๆโอเค นี่นะครับทุกคน ตัวเล็กนี้ในส่วนของการกินอ่ะเขาบางตัวอาจจะโชกแรงบางตัวอาจจะไม่โชกแต่ทางนี้ในการทั้งโชกทั้งร้องอ่ะก็ต้องระมัดระวังเหมือนเดิมเพราะเขาจะสำลักได้นั่นเองทุกคนโอเคโอเคใจเย็นๆมา1 ml อ่ะเราไม่ต้องป้อนเยอะเราป้อนครึ่งต่อครึ่งเลย2ครั้งก็ได้เพราะว่าถ้าฉีดลงครั้งเดียวอ่ะจะเสี่ยงต่อการสำลักได้นะครับใส่ลิงก์เล็กไปก่อน เพราะว่าถ้าใช้เป็น 4-5 ที่เป็นของหลอดใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่ะเดี๋ยวเขาจะเวลาเราฉีดลงเยอะมันจะกลืนลำบากสำหรับลูกป้อนนะครับโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคตัวเล็กอาจจะนี้หน่อยนะทุกคนเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับซันคอนัวเป็นปกติอยู่แล้วถ้าเป็นขนาดนี้โอ้ ไม่โชคกันนะน่ะ โอเคมา โอเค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 ใจเย็นๆใจเย็นๆกันก่อนมาเดี๋ยวมันตกมาโอเค จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนในการเลี้ยงลูกป้อน <laughs> มา โอเคครับเก่งมากๆโอเค โอเคโอเค โอ้ ถ้าเป็นตัวเล็กนี้อาจจะไม่ทันระวังนะครับคือเขาจะวิ่งมาหาไซลิงอย่างเดียวนะครับจะวิ่งมาขอวิ่งมากินจนตัวเองได้กินถึงจะหยุดนะครับแต่ทางนี้นั่นแหละผมกลัวที่เขาจะตกในส่วนของกล่องที่ผมเทิร์นขึ้นมานะครับโอเคมาจับดีๆเร็วมาไม่เหยียบเท้ากันนะมาจับดีๆเร็วมาโอเคอยู่ตรงนี้โอเคมา ประมาณนี้แต่ในการโชคอะไรอ่ะซันคอนัวจะโชคแรงอยู่แล้วนะทุกคนคือจะโชคจนตัวเองคิดว่ามันได้กินในส่วนของที่เราป้อนไปเขาถึงจะหยุดนะครับเนี่ยทุกคนเห็นไหมดู เขาก็จะเดินมาโดยที่เขาจะไม่ดูพื้นด้วยเนี่ยเหมือนตัวเด็กกำลังยืนให้ทุกคนเห็นอยู่นี่นะครับเห็นไหมการป้อนแบบนี้ถ้ามีลมอะไรในกระเพาะภาคอาหารเป็นเรื่องปกติของการป้อนอาหารลูกป้อนอยู่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวพี่ต้องจับดูนะครับ อย่าให้เขาโชกปากตัวเองนะครับทุกคนโอเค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  เดี๋ยวมันตกมายืนอยู่เฉยๆก่อนมาโอเค โอเคโอเคใจเย็นๆเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปป้อนข้างล่างกันดีกว่าป้อนด้านบนนี้มันจะเสี่ยงต่อการตกของลูกนกนะครับ มาเร็วไหนเขาจับกระเพาะพักหน่อยโอเคตัวเล็กก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ โอเคเก่งมากๆไหนเขาจับดูหน่อย โอเค ไหน โอเคโอเคครับทุกคนเป็นประมาณนี้นะเพิ่มคนละ 4-5 ml นะครับ โอเคเนี่ยอันนี้เป็นไซส์เด็กลงมาหน่อยนะครับทุกคน เห็นไหมครับโอ้เนี่ยถ้าเขาอยู่กันเยอะๆถ้าเขาได้โชคหรือได้กัดเท้ากันนะอาจจะอันตรายนะครับเดี๋ยวผมขอเอาเขาเข้าไปเก็บในกรงก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตกอันนี้ได้นะครับกลัวอย่างเดียวเลยคือป้อนอาหารเสร็จแล้วตกเขาอาจจะสำรอกอาหารออกมาได้และเสียชีวิตได้นั่นเองทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูเซเนกัลกันต่อเลยนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นเซเนกัลตัวแรกของปีนี้ที่เราได้เลี้ยงไซส์นะครับอันนี้ไม่ใช่เลี้ยงฝึกนะครับแต่เป็นเลี้ยงไซส์ก็วันที่10ผู้ปกครองก็จะมารับ ก็ทางนี้ให้เขาเดินมาขออาหารแต่ปกติแล้วลูกป้อนอ่ะเขาจะเดินมาขออาหารอยู่แล้วขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงว่าจะเริ่มให้เขา เดินมาหาเราถึงป้อนไหมหรือจะทำยังไงนะครับแต่ถ้าเป็นไซส์นี้ตัวผมเองอ่ะยังไม่ได้ที่จะฝึกเขานะครับให้เขาคุ้นชินกับตัวผมก่อนและเราถึงจะป้อนนะครับแต่ถ้ายังเด็กขนาดนี้เขาก็ยังไม่เดินหรอกทุกคนจะเป็นการหมอบแบบนี้แต่ถ้าโตขึ้นมาหน่อยเขาถึงจะเดินนะครับเนี่ยเป็นไหมเขาก็จะตามมือที่เราจะป้อนอาหารแต่ทางนี้ก็ต้องลองดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับนกแก้วเซเนกัลนี้ทุกคนได้ยินเสียงร้องเขาไหม เขาจะร้องไม่เหมือนซันและจะเสียงเบามากๆนะครับแต่ทางนี้ในการเลี้ยงพวกนี้ ก็ต้องละเอียดหน่อยเพราะอะไรใช่ไหมทุกคนรู้ไหมว่านกแก้วเซเนกัลนี้ อาจจะมีนิสัยค่อนข้างที่จะ เป็นในส่วนของตัวเองสูงหมายถึงว่าถ้าเขากลัวก็คือจะกลัวไปเลยแต่ถ้าเขาอยู่กับผู้ปกครองในส่วนของเลี้ยงคนเดียวเขาก็จะเป็นนกนายเดียวนะครับแต่ทางนี้ก็นั่นแหละขึ้นอยู่กับตัวผู้เลี้ยงเลยส่วนตัวผมผู้ปกครองให้ทำในส่วนของการเดินมาขออาหารแต่ตอนนี้ผมต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาเลิกกลัวในส่วนของการที่เราจะป้อนอาหารนะครับแต่เขาถือว่ากินง่ายมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหม เขาไม่มีการที่จะดื้ออาหารหรืออะไรนะครับในการป้อนก็เป็นประมาณนี้แต่ในส่วนตัวเขายังกลัวเราอยู่นะครับก็เพิ่งอยู่กับเราได้ยังไม่ถึง3 วันเลยเพิ่งจะ2 วันเองก็ทางนี้เขาคุ้นชินกับเราและเราจะสามารถจับทุกสิ่งของเขาได้นะครับในการทำให้ลูกนกโชคเราจะจับตรงนี้และการป้อนนะต้องทะแยงขึ้นด้านบนของจงอยปากบนให้เขากินเป็นประมาณนี้นะครับแต่ทางนี้ก็ต้องดูก่อนว่าเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นไซส์นี้ก็ยังเด็กอยู่นะครับมา โอเคเก่งมากๆทุกคนอันนี้ก็ป้อนเซเนกัลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะให้ทุกคนดูนกสายพันธุ์นี้หน่อยสายพันธุ์นี้จะขี้อายมากๆเลยนะครับแล้วก็ในการป้อนนี้ถ้าเราจับจังหวะในการกินของเขาไม่ได้อะ เขาจะไม่กลืนเลยนะครับแต่ทางนี้ในส่วนของการปรับตัวตอนนี้ก็กำลังปรับตัวกับผมอยู่นะครับผมก็จะพยายามยังไงก็ได้ให้ผู้ที่ เลี้ยงไซส์ได้ป้อนง่ายๆนะครับเราก็จะฝึกเขาอีกทีนึงแต่ตอนนี้คือเราต้องมีเวลาเล่นกับเขาให้เขาคุ้นชินกับมือในส่วนของมือเรานี่แหละในการจับตัวเขาหรือในการป้อนนะครับแต่ตอนนี้ตัวผมเองก็กำลังจะปรับเปลี่ยนนิสัยเขานั่นแหละแต่เพิ่งอยู่ด้วยกันเพิ่งจะ2 วันเองก็เลยอาจจะทำอะไรยากนิดหน่อยนะครับแต่ทางนี้ก็ได้แน่นอนแต่ว่าที่จะมาถ่ายให้ดูนี้คือสายพันธุ์นี้เขาเป็นนกเฉพาะกลุ่มอยู่แล้วเป็นนกแก้วที่ค่อนข้างจะอาจจะบอกว่าเสียงร้องเบามากๆเลยนะครับแต่ทางนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าสถานที่ที่เราเลี้ยงเป็นยังไงเพราะว่าเขาเห็นนกข้างนอกร้องเขาก็ร้องตามนกข้างนอกได้นะครับแต่ทางนี้ก็นั่นแหละตัวนี้จะตัวใหญ่กว่าซันจะเป็นหางสั้นนะครับที่ทุกคนเห็นนี้คือหางเขานะจะเป็นหางสั้นและตัวเขาค่อนข้างที่จะ จับเต็มไม้เต็มมือดีนะครับ ก็เลยมาอัปเดตให้ทุกคนดูเดี๋ยวจะมีคลิปเดี่ยวกับเจ้านี้นะครับ ให้ฝึกก่อนแล้วก็จะเป็นในส่วนของการเลี้ยงไซส์ประมาณ 10 วันนะสำหรับเจ้าตัวนี้ซันคอนัวก็จะเป็นวันเสาร์หน้าก็จะไปก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับสายพันธุ์ต่างๆ ให้ทุกคนได้ดูนะครับสำหรับวันนี้ที่มาป้อนอาหารก็มาอัปเดตลูกป้อนเฉยๆ แล้วก็จะเป็นในส่วนของว่าเราเลี้ยงไซส์มีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ ก็มาให้ทุกคนดูเป็นประมาณนี้
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่